เข้าสู่ช่วงที่2ของชีพจรคนเมืองนะครับผมกับทีมงานยังอยู่ที่บกน.9นะครับยังอยู่กับทางผู้การนะครับพลตำรวจตรีรัษฎากรยิ่งยงนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วไปนะครับว่าบกน.9เนี่ยอยู่ฝั่งธนครอบคลุมพื้นที่แค่ไหนมีสน.อยู่10สน.นะครับแล้วก็ปัญหาโดยทั่วไปทั้งกายภาพก็ดีทั้งปัญหาเบื้องต้นโดยทั่วไปก็ดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็ได้รับรู้รับทราบกันไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมเกริ่นกับท่านผู้ชมไว้นะครับยุทธศาสตร์ของท่านน่าสนใจมากมียุทธศาสตร์สำคัญ3ข้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้าค่อยไปดูแล้วกันว่ารายละเอียดของยุทธศาสตร์3ข้อของท่านนั้นมีอะไรบ้างแต่ว่านี่คือโครงการหนึ่งฮะเป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ในยุทธศาสตร์ข้อที่3ของท่านผู้การนะฮะอันนี้ก็คือโครงการชุมชนสีขาวนะครับท่านผู้การ
ครับ ครับ
อันนี้เริ่มมานานยังครับโครงการนี้
ครับก็เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีเลยครับ
ตั้งแต่ต้นปี
ก็คือตั้งแต่มกรามาเลยครับ
อ๋อพอท่านเข้ามาได้ สักพักใหญ่ก็เริ่มเลยโครงการนี้
ครับ
ครับทำไมถึงเริ่มโครงการชุมชนสีขาวมันเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นของบชน.หรือว่าเป็นเฉพาะของในส่วนของภาคน9ฮะ
ครับจริงๆก็มาจากนโยบายระดับชาตินะครับ ยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินะครับ
เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาล
ครับก็เราก็ดูจากกรอบการทำงานต่างๆนะครับนโยบายต่างๆเมื่อดูเสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลฝั่งนี้คือพื้นที่รับผิดชอบเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่เรียกว่าภูบาล คือภูธรบวกนครบาล
ภูบาล
ครับ
นี่เป็นศัพท์ใหม่ผมก็เพิ่งได้ยินนะภูบาลเป็นการผสมผสานระหว่างภูธรกับนครบาลนะเรียกว่าภูบาล
ครับ
อ๋อ
ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทางเข้าออกของกรุงเทพกับต่างจังหวัด
ครับ
กรุงเทพเป็นแหล่งแพร่ระบาดที่สูงสุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะมาจากต่างจังหวัดการเข้ามานั้นก็จะมาพักยาในแถวๆรอบกรุงเทพในแถวปริมณฑลอย่างนี้นะครับ
ครับ แต่แถวชานรอบๆนอกอย่างเงี้ยแหละฮะครับ
ครับ ครับ เป็นแหล่งพักแล้วก็อาจจะเป็นแหล่ง ขายด้วยแหล่งจำหน่ายนะครับ ชุมชนเราก็มีมากเป็นชุมชนที่มีความเสี่ยง
ครับ
เราวิเคราะห์ชุมชนแล้วก็มาทำคัดเลือกชุมชนสนละ3ชุมชน
สน.หนึ่งต้องมี3ชุมชนที่เป็นชุมชนสีขาว
ครับ ครับ
ก่อนที่ถึงตรงนั้นชุมชนในน9เนี่ยมีกี่ชุมชนฮะ
มีทั้งหมดเกือบ400ชุมชนครับ
เกือบ400ชุมชนโอ้โหเยอะมากนะฮะเยอะมากนะครับก็เป็นแนวทางที่ให้ทางแต่ละสน
เยอะมากครับ ครับ
นะครับดำเนินการในโครงการนี้
ครับ
นี่ทำได้กี่ปีแล้วปีเดียวเหรอฮะ
ปีเดียวครับเขาอาจจะทำมาหลายปีครับแต่ว่า
ปีเดียว
ในวิธีการของผมก็คือเริ่มตั้งแต่มกรามาครับ
ครับ อ๋อ
ก็ใช้3ชุมชนที่มีศักยภาพเป็นหลักนะครับ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปก็จะมีเครือข่ายชุมชนสีขาวอีก
ครับ
ในอนาคตนะครับ
อืม
ก็คือ3ชุมชนนี้ไปหาชุมชนเครือข่ายของตัวเองอาจจะ 2หรือ3ชุมชนขยายไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับขยายพันธมิตรในพื้นที่พูดง่ายๆนะฮะโครงการนี้อาจจะเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ท่านเข้ามาเพราะว่าเรื่องยาเสพติดอะไรทั้งหลายทั้งมวลก็ถือเป็นเรื่องภารกิจสำคัญของทางตำรวจนะฮะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่ว่าท่านเข้ามาปั๊บท่านก็หยิบโครงการนี้มาทำเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ครับ ครับ
มีทั้งหมด7ขั้นตอน
ครับ
นะฮะท่านครับ7ขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ7ขั้นตอน เราเมื่อกี้ก็ท่านบอกว่าแต่ละสนไปคัดเลือกชุมชนที่มีศักยภาพน่าที่จะเข้าในร่วมในโครงการนี้นะครับเบื้องต้น
ครับครับ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราทำไงฮะแต่ละสนไปคัดเลือกแล้วเนี่ย
พอคัดเลือกแล้วดูว่าชุมชนมีศักยภาพแล้วแล้วก็
อืม
เข้าไปพบผู้นำ
ครับ
พยายามที่จะทำอะไรร่วมกันนะครับ
อืมอืม
คือทำต้องไปเป็นทิศทางเดียวกันโดยเราอาจจะเป็นเพียงที่ปรึกษา
ครับ
แต่ชี้ให้เห็นว่ามันมีความสำคัญอย่างไร
อืม
และวิธีการควรเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ให้เขาทำด้วยตัวเองจน
อ๋อเราไปแนะนำไม่ใช่เป็นเจ้ากี้เจ้าการเข้าไปสั่งการในชุมชนให้ผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนบ้างผู้นำทางศาสนามีไหมในชุมชนมีนะฮะผู้นำชุมชนผู้นำทางศาสนาให้เขาไปดำเนินการเราแค่เป็นที่ปรึกษา
ครับ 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 มีครับ ครับ ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นลักษณะนั้นฮะ
ครับ
คือเชื่อว่าถ้าเขาทำด้วยใจ
อืมอืม
ปัญหาทุกอย่างมันไปเดินไปเอง
ใช่ไม่ได้มีไปบังคับใคร
ครับไม่ได้บังคับ
ถ้าเข้ามาถ้าเราไปบังคับเขาบอกต้องทำนะมันเหมือนกับทำด้วยความถูกบังคับใช่ไหม
ครับ
บอกเขาทำไม่พอเป็นพิธีเดี๋ยวมันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่อย่างนี้คือให้เขาทำเองเพราะว่ามันเป็นโครงการของเขา
ครับ
สำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ความผลักดันแล้วก็การจริงใจของเขาด้วยใช่ไหม
ครับ
ยากไหมกว่าจะทำโครงการอย่างนี้ได้
ก็ต้องใช้เวลาทำยากตรงที่ทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชน
อืม อ๋อ
ถ้าเขาเข้าใจเขารู้แนวทางแล้ว
ครับ อืมอืม
ทุกอย่างก็ไปอย่างราบรื่น
อืมอืม
นะครับ
ครับอันนี้สำคัญเพราะว่าคนในชุมชนบางทีก็มีหลายระดับนะบางทีก็ระดับปัญญาชนก็พักในชุมชนก็มีนะลูกหลานที่เรียนหนังสือแต่ว่าบรรดาพ่อแม่หรือว่า
สำคัญ ครับ
คนอายุมากๆบรรดาสวทั้งหลายเนี่ย
ครับ
อันนี้อาจจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
พอตำรวจเข้าไปปั๊บบอกเนี่ยชุมชนนี้มีปัญหายาเสพติดอาจจะไม่พอใจว่าทำไมมาว่าชุมชนเราใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องไปทำความเข้าใจว่าเฮ้ยนี่โครงการนี้มันเราทำทุกชุมชนแหละไม่ใช่ชุมชนใดชุมชนหนึ่ง
ครับ
เขาให้ความร่วมมือไหมท่านผู้การ
ให้ความร่วมมืออย่างดีครับ
อืม
คือเราชี้ปัญหาให้เห็นนะครับ
อืมอืม
แล้วเราก็พยายามแก้ปัญหาสิ่งที่มีอยู่
อืม
เช่นปัญหายาเสพติดมีผู้เสพเยอะ
ครับ
นะครับเราไปจับเข้ามา
อืม
จับปั๊บจากคนที่เคยทำงานอยู่ พอ ถูกจับปั๊บ จากนั้นตกงานเลยทันทีกลับไปไม่ได้แล้ว
ครับอืม ใช่
เรายังจะขยายไปอีกหลายประการครับ
อืม อืม
คือคนที่ผ่านการเสพคือผ่านการบำบัดผ่านการทำความเข้าใจแล้วจะต้องกลับไปสู่สังคมได้
ครับ อืมอืมครับ
นะครับ เราประสานกับทางโรงงานทางอะไรอีกหลายอย่าง
อืม
ที่จะ นำเข้ากลับไปสู่สังคมที่ดีเหมือนเดิม
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการในอนาคตครับ
อืม
นะครับ
อันนี้จะต่อยอดจาก
จะต่อยอดครับ
โครงการอันนี้ก็คือว่าเราเอา คนเสพ
ครับ
เราถือว่าเป็นผู้ป่วยถ้ากรณีนี้หมายถึงผู้ป่วยนะฮะไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ป่วยเข้ามารับการบำบัดรักษาเราส่งไปที่ไหนฮะท่านผู้การ
ครับ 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 ก็ส่งไปตามไม่ว่าจะเป็นคือเขามีกระบวนการครับ
อืมอืม
มีหลายหน่วยงานทั้งทางกทมทั้งสาธารณสุขทั้งอะไรหลายอย่างครับ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับทางโรงเรียนทางอะไรมันมีกระบวนการ
อืม
หลายหลายอย่างครับ
ครับทางโครงการ
ซึ่ง
วิวัฒน์พลเมือง
ครับไม่ว่าเมือง
ครับเราก็ส่งคนที่เป็นถือว่าเป็นผู้ป่วย
คือ ครับ
ไปบำบัดไปรักษา
ครับ
บำบัดรักษาเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้ากลับมาอยู่สภาพแวดล้อมเดิมๆเพื่อนเดิมๆอยู่ในซอยเดิมกลับมาเพื่อนต้อนรับเลยตั้งแต่วันแรกเลย
ครับเป็นเหมือนเดิม ครับ ครับ
นะฮะเราต้องหาวิธีการรองรับเช่นไปหางานในที่ท่านว่านะฮะคือเอาไปอยู่นอกสภาพแวดล้อมเดิม
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ทางโรงงานหรือว่าทางจุดที่เราจะเอาคนเหล่านี้ไปทำงานเนี่ยเขาโอเคไหมเขาห่วงเรื่องประวัติของคนที่จะไปทำไหมฮะ
ห่วงครับตอนแรกห่วงแต่เมื่อทำความเข้าใจเขาก็โอเคครับก็คือว่า
อืม อืม
<coughs> เขากลัวว่าถ้ามีคนเสพมีคนติดยาอยู่ของเขาจะเกิดความไม่ปลอดภัย
ครับ อืมอืม
แล้วก็อีกประการคือ เกรงว่าทางตำรวจจะไปตรวจค้นไปทำให้โรงงานเขา
อ๋อ
ยุ่งเหยิงหรือวุ่นวายนะครับ
ครับ อืมอืม
เราก็ทำความเข้าใจว่า เราจะให้เขาไปทำงานอะไรก็ได้ตามความเหมาะสมตามความถนัดตามความรู้ความสามารถเขา
อืมอืม
ยกเว้นงาน 2-3 ประการ
ครับ
นั่นคือ
มีอะไรฮะ
งานเฝ้าทรัพย์สินหรือยามไม่ให้เป็น
อืมไม่ให้เป็นนะเพราะเดี๋ยวอยู่ใกล้ทรัพย์สินอยู่อะไรมัน
ครับ เดี๋ยว
มีแรงจูงใจมีแรงก่อเหตุนะฮะไม่ได้ฮะสอง
เรียนใจ อันที่สองห้ามอยู่คนเดียวงานนั้นต้องมีทำร่วมกันหลายคนเพื่อใช้สังคมกล่อมเกลาเขา
ห้ามอยู่คนเดียว อืมอืม ครับ
ให้กลับมาเป็นคนดีให้ได้ให้มีเพื่อนใหม่ให้ได้
อืมอืม ครับ
ครับอันที่สามจะต้องไม่เกี่ยวกับการเงิน
อ๋อไม่เกี่ยวกับการเงิน
ครับ ครับ
เพราะถ้าเกี่ยวเดี๋ยวมันล่อตาล่อใจนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสามงานสามประเภทนี้
ครับ
คือจะไม่ให้เขาทำเข้าใจว่าทางผู้บริหารโรงงานเนี่ยก็ไม่อยากให้ทำอยู่แล้วผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
มีคนเข้าร่วมจนถึงทุกวันนี้เยอะหรือยังท่านผู้การ
ตอนนี้เป็นเพียงเริ่มต้นนะครับในการเริ่มต้นไป
อืม อืม
เป็นการทดลองแต่ต่อไปเราจะเป็นโครงการอย่างจริงจังเลยเป็น
อ๋อ อ๋อจะก็จะต่อยอดดูแลเขาหลังจากที่เขา
ครับต่อยอด ครับ
หายจากการเป็นผู้ป่วยแล้วหายจากผู้ป่วยจากการเสพยาเสพติดนะฮะย้อนกลับมาตรงนี้ท่านครับ7ขั้นตอนเนี่ยเอาคร่าวๆขั้นตอนที่ 1 2 3เนี่ยไปเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ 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 ครับ
อันนี้ขั้นตอนที่1นะอยู่ที่
ครับขั้นตอนที่หนึ่งครับก็คือ หาชุมชนเป้าหมายครับ
หาชุมชนหาชุมชนเป้าหมายนะครับ
มันจะเหมาะสมไหมในการเข้าไปทำนะครับ
อืม ครับ
อย่างภาพก็จะเป็นการประชุมร่วมกันอะไรเงี้ยการสร้างกรอบแนวคิดร่วมกัน
อืม ครับ
ครับ
อันนี้คือขั้นตอนที่1ซึ่งจะยากก็ตอนที่ไปคุยกับทางคนในชุมชน
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วขั้นตอนที่2นะฮะ
อันนี้เป็นการ สร้างกรอบแนวคิดแนวทางดำเนินงานแล้วมีการประชุมมีการอะไรกันตลอดมานะครับ
อืม ก็ให้ชาวบ้านมามีส่วนร่วมอย่างที่เห็นกันนะฮะ
ครับชาวบ้านมามีส่วนร่วมครับ
ครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็สู่เข้าขั้นตอนที่3
ครับ
ขั้นตอนที่3นี่เป็นยังไงฮะ
ก็ นี่ครับก็จะเป็นการดำเนินการลงพื้นที่จริงจังเลยครับนะ
อ๋อครับ
ลงพื้นที่ปฏิบัติการร่วมกันนะครับ
อืม อืมตำรวจไปร่วมกับผู้นำในชุมชนไปร่วมกับชาวบ้าน
ครับ ครับ
นะฮะ
ออกไปที่พื้นที่ไปบ้านเข้าถึงบ้านถึงช่อง
ครับ
นะครับ
อืมอันนี้ไปทำอะไรครับนี่ไปตู้แดงหรือไปทำอะไรตรงนี้
เข้าไปคุยกับ
อ่า
ชาวบ้านฮะแต่ละบ้าน
ครับ อืม
นะครับ
ไปทำความเข้าใจกับเขาให้เขารู้ว่าโครงการนี้มันจะมีประโยชน์ต่อลูกหลานเขาต่อชุมชนยังไงนะฮะให้เขาเข้าใจว่าถ้าเกิดเขาเข้าใจแล้วเนี่ยต่อไปจะทำอะไรมันง่ายนะท่านผู้การขั้นตอนที่4อยู่ด้านโน้นนะฮะ
ทำความเข้าใจ ครับ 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 ครับขั้นตอนที่4ครับ
อันนั้นจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมพัฒนาชุมชน
อันนี้มีกิจกรรมครับ
อืม
สร้างความรู้สึกร่วมกันในชุมชน
อ๋อครับ
ทำกิจกรรมต่างๆนี่
อ่า
จะกวาดบ้าน
อย่างเช่น กวาดถนน
ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ทำความสะอาดในชุมชนอะไรทำนองนี้ฮะ
ครับ
ครับ
คือเป็นการเตรียมความพร้อมทางจิตใจ
อืมอืม
ในการร่วมมือกันนะครับ
ครับก็ต้องทำงานร่วมกันนะทำงานร่วมกัน
ครับ เมื่อคนคุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คราวนี้ก็ลงลึกอะ
อืม
ตอนนี้กิจกรรมเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดนะครับตรงนี้ครับ
อ๋อนี่มีกิจกรรมรณรงค์แล้ว
ครับ
มีการถือป้งถือป้ายแล้วนะฮะมีแต่ละชุมชนก็มาร่วมในการเดินรณรงค์
ครับ ครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วขั้นตอนที่6ครับท่านครับ
ขั้นตอนที่6นี้อันนี้เป็นโครงการใหญ่ตรงนี้ถือว่าเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ
อืม เกือบสมบูรณ์แล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็รวมตัวทุกชุมชนมาประกาศเจตนารมณ์นะครับในการต่อต้านยาเสพติด
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็เป็นการประกาศเจตนารมณ์นี่ขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่7ใช่ไหมที่มีการประกาศเจตนารมณ์นี่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานใช่ไหมฮะอันนี้นานเนี่ยฮะที่ประกาศไปเนี่ย
ครับ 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 เมื่อวันที่15กรกฎาคมครับปีที่
15 กรกฎาคม
เดือนที่แล้วครับ
อ๋อก็แสดงว่าในบกน.9 ตอนนี้ก็อย่างน้อย30ชุมชน
ครับ30 ชุมชน
เป็นชุมชนสีขาวแล้วนะฮะ
ครับ
พอประกาศเจตนารมณ์ประกาศ เจตนารมณ์ในการต่อต้านปั๊บในชุมชนนี่หมายถึงอะไรบ้างครับท่านหนึ่งยาเสพติดไม่มี
เรายังไม่ทราบว่าจริงๆเป็นไงแต่ว่าเราจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
อืม อืม อ๋อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของคนในชุมชนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ ครับไม่เสพไม่ค้าไม่ขาย
อืม อืมอืม
แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแล
ครับ
ปัญหาชุมชนนะครับ
อืมอืม
เราเชื่อว่าสังคมเมื่อสะอาดแล้วเป็นสีขาวแล้ว
ครับ
เขาจะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
นอกจากนี้แล้วจากจุดนี้ต่อไปก็คือการขยายเครือข่ายชุมชน
อืมครับ
หนึ่งชุมชนที่เป็นสีขาวแล้ว
ครับ
ไปหาชุมชนพี่ชุมชนน้อง
อืม
อีก2หรือ3ชุมชนเขาจะคัดเลือกเราจะเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในการเคลื่อนเขาก็จะมี กิจกรรมหลากหลายเช่นการค้นหาไอดอลของชุมชนห
อืมอืม
รือคนที่
เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบของชุมชน
ครับ อืมอืม
อาจจะเป็นนักกีฬาอาจจะดอดตะกร้อได้300ครั้ง
อืม อ่า
อาจจะ อะไรก็ได้ที่เป็นความสามารถนะครับเพื่อดึงความสนใจของเยาวชนจาก
ครับ อืมอื
แหล่งมั่วสุมต่างมาสู่จุดนี้
ครับ อืม
แล้วก็จะมีชื่อเสียงได้นะครับ
ครับ
เราจะหานักกีฬาหาศิลปินหาอะไรเข้าไปในชุมชน
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนที่ทำงานจะต้องงานเราก็จะหางานให้ครับ
อืม
เชื่อว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับสังคมยอมรับ
ครับ อืม
นะครับทั้งจากภายในชุมชนและภายนอกชุมชน
อืม
ถ้าภายนอกชุมชนยอมรับแล้วผมเชื่อว่าภายในชุมชนจะยอมรับตัวเยาวชนที่เป็นไอดอลเป็นคนเก่งเป็น
อืม
talent อะไรเนี่ย
ครับ
ขึ้นมา
ก็พยายามหาพื้นที่หาเวทีในเชิงบวก
ครับ
หาคนที่เป็นตัวอย่าง
ครับ
ให้กับคนที่อยู่ในชุมชนด้วยกันนะฮะ
ครับ
ได้ยึดถือว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำดีคุณมีความรู้มีความสามารถนะเดี๋ยวคุณมีเวทียืนแล้วเป็นเวทียืนที่ทุกคนต้องให้การยอมรับถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่าด้วยนะเป็นตัวอย่างของชุมชน
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่รีเริ่มไว้นับจากนี้ไปก็จะต่อยอดก็คือหนึ่งก็คือว่าให้ไปหาชุมชนพี่ชุมชนน้องที่จะเข้าร่วมโครงการ
ครับจะเจาะ ครับ
สองก็คือว่าคนที่เข้าร่วมโครงการที่เป็นคนป่วยอย่างที่ท่านว่านะ พอไปบำบัดเยียวยาเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาแล้วก็จะหางานหาการให้เขาทำแล้วให้เขามีเวทีที่จะยืน
ครับ
เวทีที่จะกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศของชาติต่อไป
ครับ
นะฮะคือมีทางเดินให้เขาพูดง่ายๆไม่ใช่กลับมาแล้วเจอภาวะเดิมๆก็กลับมา
ครับ
วันเดียวก็พรุ่งนี้ก็กลับมาเสพใหม่นะถือเป็นการรับน้องนะ
ครับ ครับ
ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหากับบรรดาขาใหญ่หรือว่าบรรดากลุ่มแก๊งที่เคยคลุกคลีตีมวงเคยมีรายได้ขายยงขายยาให้เอาพูดง่ายๆเนี่ยจะมีปัญหากับพวกนั้นตำรวจจะเข้าไปให้ความให้หลักประกันกับพวกนี้ยังไงฮะ
ครับตรงนี้เป็นมาตรการป้องกันเชิงป้องกันนะครับ
ครับ
มาตรการปราบปรามเราบอกเรา9จับกลุ่มได้มากที่สุดนะครับในบชนนะครับ
อ๋อ ครับจับกุมได้มากที่สุดเรื่องอะไรฮะเรื่องยาเสพติดนะฮะอ๋อครับ
มากที่สุด ยาเสพติด เอาเฉพาะ ยาบ้า
อืม
ก็เกินกว่า 1,600,000 เม็ด
1,600,000 เม็ด
ตั้งแต่มกรามาครับระยะเวลา8
อ๋อ
เดือนนะครับมากที่สุดยาไอซ์อีกประมาณสัก15-16
ครับ อืม
กิโลนะครับ
ครับ
รถยนต์ที่ดินเงินสดอีกรวมมูลค่าแล้ว ประมาณ600 ล้านขึ้นนะครับ
อ๋อครับเฉพาะในบกน 9 นะครับ
บกน 9 ครับในรอบ8 เดือนที่ผ่านมา
คือเข้าใจว่าที่จับกลุ่มได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นความ เข้มแข็งเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการที่ชี้เบาะแสก็ไปจับกลุ่มนะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มีการพักยาอะไรด้วยหรือเปล่าอย่างที่ท่านว่า
ครับ ถูกต้องครับ ครับก็มีคือ
อืม
จริงๆผมพอจะทราบกลยุทธ์ครับว่าเขาใช้คนเดินยาเป็นคนที่
ครับ อืม
ไม่ใช่คนชุมชน
ครับ
เราก็ง่ายขึ้นแต่ถ้าเป็นคนชุมชนเราก็ลำบากใจเราไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
ทีนี้คนที่มาเดินยาเนี่ยที่เราจับได้มักเป็นรายใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาดำเนินการ
อ๋อ ครับ
เราก็จับได้นะครับ
อืมอืม
แล้วเราอาศัยการข่าวนะครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ย <coughs> ต่อไปเนี่ย คือเรากันไว้ฮะกันพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้เป็นสีขาวครับ
ครับ
แล้วในส่วนที่เป็นสีดำอยู่เนี่ยเราพยายามทำเป็นสีขาวมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
พื้นที่สีขาวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เราเรียกว่ายุทธการฟอกขาวนะครับ
อืมยุทธการฟอกขาวอืม
ฟอกจาก ครับจากดำให้เป็นขาวนะครับ
ครับ
อย่างที่ได้เรียนทราบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ คนทั้งชุมชนจะต้องเป็นสีขาว
อืมอืมอืม
นะครับ แล้ว ต่อไปก็คือ เราจะมีโครงการที่จะ เรียกว่าแทนที่ผลักดันจาก เขาทำนั้นแล้วเรามีสิ่งจูงใจด้วยนะครับ
อืมอืม
เราจะลองรางวัลให้
ครับ
เป็นรางวัลที่เราเรียกว่ายังไม่ได้เริ่มดำเนินการครับแต่คิดไว้คือ
อืม
โครงการแก้วเจรไน
แก้วเจรไนนะฮะเอาละเดี๋ยวโครงการแก้วเจรไนเนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ